สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมในช่อง J-Play นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตการ์ดจอใหม่นะครับ ซึ่งการ์ดจอเดิมที่ผมใช้อยู่ ดูนี่ฮะ ดูดูใกล้ๆฮะ โคตรกากนะครับผมเป็นการ์ดจอกากๆนะครับผม ซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เล่นเกมแม่งยังสะดุดอ่ะ เออ แล้วก็เกมพวกกราฟิกหนักมันค่อนข้างที่จะประมวลผลไม่ค่อยไหวนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสครับ ได้การ์ดจอมาใหม่นะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ของมือหนึ่งละ เป็นของมือสองนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็เอาวิธีผมไปใช้ได้นะครับ ของเพิ่งมาส่งนะครับผม ของส่งไวมากๆนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนมุมแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีโปรเจกต์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตการ์ดจอแล้ว ถ้าเกิดว่าการ์ดจอนี้มันตอบสนองได้ดี ผมก็จะทำการหาโปรเจกต์นะครับ ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ อาจจะรกนิดนึงนะ มาดูกันนะฮะ ไม่ใช่การ์ดจอใหม่นะครับ ต้องบอกว่าไม่มีกล่องนะครับ เป็นมือสองนะครับ มือสองสภาพบอกว่าสภาพดีนะ อ่า เวลาซื้อของมือสองมานะครับ ผมแนะนำให้เวลาแกะกล่องเนี่ย ให้เราทำการอัดอัดเป็นคลิปไว้นะฮะ เหมือนผมนะฮะ เวลาของมันมีปัญหาหรืออะไรเนี่ย เราจะสามารถ อ่า มีหลักฐานในการนำเข้าไปเปลี่ยน หรือเข้าไปซ่อมไปเคลมอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อัดคลิปเนี่ย เวลามันเกิดปัญหามาเนี่ย ทางร้านเขาก็จะเชื่อเรายากนะครับผม นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับผม ขออภัยนะครับสำหรับภาพที่ไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากว่าใช้มือถือกากๆในการถ่ายเลยนะ มือถือราคา สามสี่พัน นะ iPhone ผมขายไปแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยต้องขายของที่มันมีราคาทิ้งไป เพื่อใช้ตังค์นะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับภาพที่มันไม่ชัดนะครับ เพราะว่าช่องเรามันยังไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับ งบก็ยังไม่ค่อยมีนะ ไปเรื่อยๆครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ไปเรื่อยๆนะครับผม ถึง หนึ่งพัน ซับผมจะมาแจกเพชร FreeFire นะครับผม หนึ่งพัน เพชรนะฮะ ใครอยากได้ก็ช่วยกันกดให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับผม ออกมาแล้วฮะ เบาๆครับเบาๆ อุ้ย คือทุกคน ของมือสองหรือเนี่ย เป็นของกิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า แกะไงวะ เป็นถุงซิปอย่างนี้นะฮะ มาครับทุกคน ได้มาแล้วครับทุกคน เฮ้ย นี่คือของมือสองเหรอครับ นี่นะ อ่ะดูดูชัดๆเลยนะ นี่นะ นี่ของมือสองเหรอวะ โคตรใหม่เลยครับท่านผู้ชม ซึ่งผมมองว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆเลยแหละนะครับ แต่ว่าแถวเมนพวกนี้มันจะมีฝุ่นนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวลองปัดดิ อ่ะทุกคนก็ทีนี้ไอตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น ดี วี ไอ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งจอผมเนี่ยมันเป็นจอรุ่นเก่านะครับมันเป็นจอที่มีพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น วี จี เอ นะครับเพราะฉะนั้นมันใช้ร่วมกันกับการ์ดจอรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องทำการสั่งตัวแปลงมาด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า เขาบอกว่ามันรองรับเฉพาะบางรุ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องลองใช้ดูก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันไม่สามารถใช้งานได้ก็คือ fail นะครับผมก็ต้องรอเก็บตังค์ซื้อจอใหม่นะ ขอให้ใช้ได้แล้วกันนะฮะ คือถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาแบบผมเนี่ยก็ลองใช้ตัวแปลงเหมือนผมได้นะครับคือเป็นตัวแปลงที่ผมหาแล้วมีคนนิยมใช้มากที่สุดแล้วล่ะนะถ้าเป็นตัวอื่นก็ ไม่ค่อยมีใครนิยมใช้นะเขาบอกว่าตัวนี้ดีสุดนะครับแต่ว่าจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะแต่ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็คือจบเลยนะคลิปนี้ คือผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนานเลยแหละนะเนื่องจากว่าไม่มีคอมนะ ถ้าไม่ประกอบการ์ดจอเดิมเข้านะแต่ก็ต้องได้ลง driver การ์ดจอใหม่อีกโอ้ยุ่งยาก แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมอ่า จะถอดเปลี่ยนการ์ดจอเอาเองนะครับปกติคือให้ร้านทำให้ แต่นี่คือทำเองเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เขาแนะนำว่าให้ใช้ชั่วคราวนะครับอย่าใช้ในระยะยาวนะครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะอย่าใช้งานในระยะยาวนะครับเนื่องจากว่าตัวแปลงตรงนี้เนี่ยมันเป็นของราคาถูกนะครับซึ่งผมได้มาในราคาเจ็ดสิบห้าบาทเองนะฮะซึ่งมันอาจจะไม่มีการรองรับอะไรมากมายนะครับกล่องก็ไม่ต้องไปดูอะไรมันนะ เรามาโฟกัสตรงอะแดปเตอร์นี้ฮะ จะเป็นอย่างนี้ฮะจะเป็นสายที่เอา วี จี เอ นะครับเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเสียบเข้าการ์ดจอไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องมาลองดู โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำดีกว่านะครับผมก่อนแรกนะครับที่เราจะทำการติดตั้งการ์ดจอตัวใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับเราต้องทำการลบ driver การ์ดจอตัวเก่าออกนะครับผมอ่าแล้วค่อยถอดตัวนี้ออกไปนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ ลบ driver การ์ดจอโอเคเริ่ม เอาละครับตอนนี้ก็กำลังทำการลบ driver การ์ดจอเดิมออกไปนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคลิปนี้นะครับจะ สำเร็จหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันไม่สำเร็จนะผมก็อาจจะไม่ตัดคลิปนี้ลงก็ได้นะครับเนื่องจากว่ามัน fail เนาะเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมไปเรื่อยๆนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการลบ driver การ์ดจอเดิมออกแล้วนะครับต่อไปนะครับผมเราก็จะไปทำการเอาการ์ดจอเดิมออกมากันนะครับแล้วก็พร้อมติดตั้งการ์ดจอใหม่เข้าไปนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขอให้คลิปนี้ไม่ fail นะ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งการ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูขั้นตอนที่ผมกลัวที่สุดเลยนะครับคือการใช้ตัวแปลงนะครับผมเนี่ยอะแดปเตอร์ตัวนี้เลยนะครับในการเชื่อมต่อกับการ์ดจอนะครับเนื่องจากว่าจอผมเนี่ยมันเป็นจอตัวเก่านะครับ มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับคลิปนี้จะได้ไม่ fail นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับการต่อก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่สำหรับใครที่ใช้จอเก่าเหมือนผมนะฮะก็ลองดูนะฮะถ้าเกิดว่าของผมไม่ได้ทุกคนซื้อมาก็ลองดูนะของทุกคนอาจจะได้นะครับผมโอเคแล้วก็ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าไปกับรูการ์ดจอเลยนะฮะ รูนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่าฮะเอาล่ะครับท่านผู้ชมเตรียมเปิดครับ
สาม สอง หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ติดเฉยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดูสักแป๊บหนึ่งมันเข้าจอได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยถือว่า เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน
นี่เลยราคาเจ็ดสิบห้าบาทเอาล่ะครับเข้ามาได้เลยโอ้โหนี่คือยังไม่ได้ลงการ์ดจอนะฮะ เอาละครับผมใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการลง driver การ์ดจอตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอ่อรู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับทุกคนคือจอมันกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะฮะ เอาละครับผมผมก็ได้ทำการไปศึกษานะครับใน Google มาแล้วนะครับเขาบอกว่าการลงการ์ดจอแรกๆเนี่ยอาการจอกระพริบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมเนี่ยมันก็หายไปซึ่งตอนนี้ก็หายไปแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเนี่ยลง driver การ์ดจอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค ลงทั้งหมดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเกมที่กินสเปคหนักๆกันอย่างเช่น gta v แล้วกันนะครับง่ายดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม gta v นะครับมาดูกันทดสอบครับบอกเลยว่าโอ้โหโคตรลื่นนะครับผม นี่ผมปรับค่า setting อะไรเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนนี้เราอยู่กับไมเคิลนะครับ นี่ฮะ ดูเมาส์ครับผมโอ้โห สบายเลยนะครับผมแตกต่างจากการ์ดจอเดิมมากๆเลยโอเคนี่คือลูกชายนะนี่ฮะ เงาอะไรต่างๆคือ เล่นได้สบายครับเดี๋ยวเรามา test โดยการขับรถดูนะ เอามินิของลูกสาวไปแล้วกัน ไป มาเริ่มกันนะ นี่ฮะ สบายนี่ครับผม อื้อหือ ลื่นหัวแตกครับ ลื่นจนแบบบังคับรถไม่ได้เลยอ่ะ เออ นะฮะ ดูดิ ดูดิ ดูมันลื่น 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 นี่คือความลื่นของมันนะ ถ่ายผ่านมือถือมันก็อาจจะเป็นหน้าจอลายๆแบบนี้นะ ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ยังปรับกราฟิกยังไม่สุดนะครับ ยังสามารถปรับขึ้นอีกได้นะครับ แต่ถ้าปรับสุดเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะ อันนี้คือพอเล่นได้ครับผม ปานกลางนะ ก็สบายครับผม สบายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบยิงคนดูดิ นี่ ติดดาวไป แตกไป แตกไป โอเค ตำรวจมาละ เฮ้ย โจรเอ้ย ไม่โดน ไม่เป็นไร โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะฮะ นี่ครับผม ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่ใช้เหมือนผมนะฮะ เวลาเราจะเสียบสายหูฟังเนี่ย ตรงนี้เลย มันไม่ดังนะฮะ ทีแรกนึกว่ามันเป็นที่หูฟังนะ แต่มันไม่ใช่นะ เราต้องมาเสียบตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ มันถึงจะมีเสียงนะครับผม เจ็ดสิบห้า บาทครับ ใช้งานได้ แต่ว่าแนะนำให้ใช้งานแบบชั่วคราวไปก่อนนะครับผม รอซื้อจอใหม่นะครับผม ก็ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ อ่า ส่วนนี้เป็นการ์ดจอเดิมที่ผมใช้นะครับผมก็จะยังดีอยู่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียด อ่ะ การ์ดจอให้ดูนะครับว่าสเปคมันคืออะไรนะครับ ก็ถามว่าเล่นเกมได้ไหม เล่นได้นะครับ แต่ว่าปรับภาพกราฟิกสูงสุดเนี่ยคือไม่ไหวนะครับ แล้วก็ปรับระดับกลางๆเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ ก็คืออย่างเช่น gta v เนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ เมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้เล่น gta v แต่ว่าเราต้องปรับภาพต่ำสุดเลยนะครับ normal นะฮะ มันถึงจะเล่นแบบลื่นๆได้นะครับ ถ้าปรับภาพ อ่า ระดับกลางๆ หรือว่าสูงๆเนี่ยคือไม่ไหวครับ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นพวกเกมออนไลน์มือถืออย่างเช่น FreeFire rov พวกนี้เนี่ยสบายเลยตัวนี้นะครับ เอาอยู่นะฮะ ใครที่อยากจะได้นะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมก็ผมอาจจะทำการแจกก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็อาจจะปล่อยให้ราคาถูกๆนะครับผม สำหรับใครที่อยากมีการ์ดจอในการเล่นเกมออนไลน์นะครับผม อย่างเช่น FreeFire พับ จี พับ จี ไม่ไหวนะครับผม FreeFire rov สบายนะฮะ แล้วก็ข้อดีตัวนี้นะครับ ใครที่ใช้จอ อ่า ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ อ่า พอร์ตเชื่อมต่อก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม วี จี เอ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับผม ก็สามารถเชื่อมต่อกับคอมรุ่นเก่าได้สบายเลยนะครับผม อ่ะ โอเค นี่ก็คืออันใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะครับผม Gigabyte นะฮะ นี่เลยนะครับผม ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เราได้การ์ดจอใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาโปรเจกต์แล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นคลิปหน้านะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม